ฝ่ายปกครองอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขตั้งด่านบริเวณด้านหน้าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง อำเภอวังสะพุงเพื่อที่จะคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าออกโรงเรียนหลังจากจังหวัดออกประกาศให้เป็นพื้นที่การควบคุมพิเศษปิดการเข้าออกเนื่องจากมีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยพบผู้ป่วยยืนยันผลแล้วกว่า สามสิบ คนครับ นายแพทย์ปรีดาวรหารนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยเปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลวังสะพุงแล้ว หก คนครับ ส่วนกลุ่มเสี่ยงอีกกว่า หกร้อย คนได้เฝ้าสังเกตอาการภายในโรงเรียนครับซึ่งได้มีการจัดตั้งศูนย์ ซี ไอ ภายในโรงเรียนโดยได้มีการจัดเตียงไว้ สองร้อย เตียงด้วยกันครับ พร้อมทั้งมีการตรวจเชิงรุกบุคลากรพร้อมนักเรียนทุกคนเพื่อหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมและห้ามบุคคลเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสอง วังสะพุงเป็นโรงเรียนแบบกินนอนประจำเป็นหนึ่งในสองโรงเรียนที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลยมีมติให้เปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติครับ